สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยสภาพงามฟอร์มยุโรป1คันนะครับกับ Volvo S60 นะครับคันนี้เครื่อง 1,600 เทอร์โบมือเดียวป้ายแดงปี 2014 ไม่เคยชนดูแลศูนย์ดีมากๆนะครับคันนี้ใครสนใจนะครับผ่อน 4,900 โดยประมาณนะครับได้ขับ Volvo ครับความปลอดภัยในบนท้องถนนถือว่าเป็นสุดยอดแล้วครับใครที่สนใจนะครับมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับมินบุรีบริการจัดส่งทั่วไทยนะครับผ่อน 4,900 โดยประมาณ 229,000 บาทนะครับกับ Volvo สวยๆสภาพงามตัวท็อปปี 2014 นะครับใครสนใจอยากได้ใช้งานนะครับคันนี้สภาพงามกริบ ดูแลดีมากๆมือเดียวป้ายแดงใช้คนเดียวนะครับดูภายในนะครับ หล่อๆสวยๆได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้ามีแอร์หลังระบบความปลอดภัยถือว่าสูงสุดแล้วครับสำหรับ Volvo ใครสนใจนะครับมาชมได้มาเช็คได้นะครับเครดิตดีออกรถ0 บาทนะครับสภาพพร้อมใช้นะครับคันนี้เกียร์เคมมาแล้วนะครับ หายห่วงสบายใจใช้ได้ยาวเบนซิน 1.6 เทอร์โบนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนเพราะมีเทอร์โบช่วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับกับราคาสภาพนี้ 200,000 ต้นๆขับ Volvo นะครับขับ Volvo สวยสภาพงามจัดเลยครับนี่ครับทรงนี้สไตล์นี้นะครับกับ S60 สีดำเงางามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ครบเอกสารคู่มือเอาไปใช้งานกันต่อได้เลยนะครับนี่นะครับสวยนะครับขับสปอร์ตออกแนวยุโรปจัดไปครับใครชอบใครสนใจถูกใจนะครับมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับสวยมากๆนะครับสำหรับคันนี้และราคาก็เปิดมาแบบเล้ามากๆนะครับสภาพก็ดีประวัติก็ชัดเอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับจริงๆนะครับแจ่มจริงนะครับเบาะคู่หน้าไฟฟ้าทั้งคู่นะครับโอ้โหดูเบาะภายในมันเล้าซะเหลือเกินเป็นใครสนใจนะครับรีบพิจารณามาเลยครับติดต่อมาได้เลยครับเครดิตดีออกรถ0 บาทนะครับหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับในส่วนของเฉพาะเจาะจงเข้าไปใน YouTube Facebook มีหมดครับในส่วนของรายละเอียดเฉพาะรุ่นนะครับผมการันตีเรื่องโครงสร้างเรื่องการคัดสภาพรับรองว่าแจ่มแน่นอนนะครับคัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้เราคัดและเช็คให้เรียบร้อยนะครับบริการจัดส่งทั่วไทยบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยรถสวยหรูระดับนี้นะครับ ใครสนใจนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดจะสดจะผ่อนเตรียมตัวได้เลยครับรถดีสภาพงามเอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ แจ่มๆเลยครับสวยจริงครับ